ช้างเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปาง ช้างแกะสลักที่สวยงามประณีต เป็นธรรมชาติและเหมือนจริงตามสถานที่ต่างๆ เหล่านี้ ท่านทราบไหมว่า มีแหล่งผลิตมาจากที่ใด จังหวัดลำปาง ขอเสนอภูมิปัญญาด้านงานช่างฝีมือพื้นบ้าน เรื่อง การแกะสลักไม้บ้านหลุก ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง การเดินทางไปหมู่บ้านแกะสลักไม้บ้านหลุก ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพแกะสลักไม้ ซึ่งเป็นงานศิลปหัตถกรรมที่มีมาช้านาน จากที่ว่าการอำเภอแม่ทะไปทางทิศตะวันออก ประมาณ 1 กิโลเมตร มีป้ายบอกทางเลี้ยวขวาเข้าไปหมู่บ้าน ผ่านซุ้มประตูไม้ขนาดใหญ่ และนี่คือ วิถีชีวิตและการประกอบอาชีพแกะสลักของชาวบ้านหลุก ที่มีมาอย่างยาวนานและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เป็นที่เลื่องลือในด้านคุณภาพ ความประณีตสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร สามารถแกะสลักไม้เป็นรูปทรงต่างๆ หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง ม้า กวาง กระทิง หรือทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ภาพติดผนัง นาฬิกา ดอกไม้ กรอบรูป และที่เสียบปากกา ด้วยฝีมืออันประณีตงดงาม และรูปแบบที่ทันสมัย จึงทำให้ไม้แกะสลักบ้านหลุกเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย โดยมีร้านค้าชุมชน เป็นที่รองรับการผลิตผลงานของพวกเขา รวมทั้งเป็นแหล่งซื้อหาและเที่ยวชมสินค้าของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดลำปาง การแกะสลักไม้บ้านหลุก เริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2507 โดยผู้ริเริ่มการแกะสลักไม้ คือนายจันดีแก้วชุ่ม บ้านเดิมอยู่บ้านนาปอ ตำบลทุ่งฝาย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง นายจันดีได้ซื้อรูปปั้นสิงโต ซึ่งทำจากปูนปลาสเตอร์มาจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ด้วยความประทับใจในความสวยงาม และความเหมือนจริงของรูปปั้นสิงโต จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยนำรูปแบบจากรูปปั้นสิงโต มาแกะลงในเนื้อไม้ และได้รับความสนใจจากผู้พบ เมื่อนำไปขายปรากฏว่าขายได้ราคาดี และมีการสั่งซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงได้ถ่ายทอดวิชาการแกะสลักให้กับลูกๆและญาติพี่น้อง จากนั้นก็ขยายวงกว้างขึ้น จากญาติที่ใกล้ชิด เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียง และผู้สนใจทั่วไปในหมู่บ้าน ปัจจุบันผู้ที่สืบทอดงานแกะสลักไม้ของสล่าจันดี ได้แก่ บุตรชายทั้ง3คนคือ นายสุชาติแก้วชุ่ม บุตรชายคนโตอายุ 44 ปี นายบุญธรรมแก้วชุ่ม บุตรคนที่สองอายุ 41 ปี นายสุคนแก้วชุ่ม บุตรคนที่สามอายุ 37 ปี นายสุชาติเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่พ่อเสียชีวิต ตนและน้องๆ ก็ได้สืบทอดงานแกะสลักไม้ของพ่อไว้ โดยได้พัฒนารูปแบบผสมผสานกับฝีมือ ความรู้ ความชำนาญที่ได้สั่งสมมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นระยะเวลาถึง 36 ปี และคิดว่าจะสืบสานงานของพ่อ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้ให้นานที่สุด ไม่ให้สูญหาย โดยการถ่ายทอดความรู้ให้แก่สถานศึกษา หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งผู้สนใจทั่วไป การเลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในการแกะสลักไม้ ผู้แกะต้องมีความรู้และความชำนาญในการใช้เครื่องมือแต่ละชนิด โดยมีสิ่วเป็นอุปกรณ์หลักในการแกะสลัก ซึ่งไม่มีขายตามท้องตลาด จะต้องสั่งทำ หรือตามภาษาช่างใช้คำว่า สั่งตี แหล่งที่รับตีสิ่ว อยู่ที่บ้านแม่ปุง ตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ซึ่งจะรับตีให้เฉพาะตัวสิ่ว ในราคาอันละ 80-100 บาท สิ่วฉากและสิ่วเจาะ ใช้ในการแกะและเจาะเพื่อขึ้นโครงร่างในขั้นแรก สิ่วแบนใช้สำหรับลบเหลี่ยม ลบมุม และเก็บรอยหยาบจากการแกะของสิ่วฉากและสิ่วเจาะในครั้งแรก สิ่วเราะกลม แกะรายละเอียดตามส่วนต่างๆของช้าง เช่น รอยเส้นขน ขอบตา ปาก หู เตาเหลา เป็นการเกลาและเก็บรายละเอียดของชิ้นงานให้เรียบเนียนยิ่งขึ้น มีดเหลาด้ามงอ ใช้เหลาเพื่อลบรอยหยาบ เหลี่ยม และมุมตามซอกต่างๆ ที่เตาเหลาเข้าไม่ถึง การแกะสลักช้างไม้ ขนาด 12 นิ้ว ยาว 12 นิ้ว และสูง 12 นิ้ว มีขั้นตอนดังนี้ เลือกไม้จามจุรี ซึ่งทางภาคเหนือเรียกว่า ไม้ฉำฉา ให้ได้ขนาดตามต้องการ แล้วตัดเป็นท่อนด้วยเลื่อยยนต์ ใช้ตลับเมตร วัดหน้าไม้ให้ยาว 12 นิ้ว แล้วแบ่งครึ่ง 6 นิ้ว ตัดด้วยเลื่อยยนต์ จะได้ไม้ตามขนาดของช้างที่จะแกะ คือ 12 คูณ 12 คูณ 6 นิ้ว จำนวน 2 ตัว วาดแบบช้างที่จะแกะลงบนหน้าไม้ด้วยสีเมจิก จะได้โครงร่างของช้างด้านหน้าและขาหน้าสองข้าง จากนั้นกลับด้านไม้แล้ววาดขาหลังสองข้าง ใช้เลื่อยยนต์เจาะไม้รอบลำตัวของช้าง เจาะช่องว่างของงวง ขาและหาง เพื่อนำไปขึ้นรูปต่อไป ขั้นตอนการผลิต 1. เมื่อขึ้นรูปตามขั้นตอนเตรียมการแล้วนำมาแกะขึ้นโครง โดยใช้สิ่วฉาก ในขั้นตอนนี้เป็นการแกะหยาบๆก่อน เพื่อให้เห็นรูปร่างของช้างชัดเจนขึ้น โดยเริ่มแกะจากส่วนหัว ลำตัว ก้น และหาง จนมาถึงส่วนขาและเท้าด้านหน้า จากนั้นใช้สิ่วเจาะรอบขาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ให้ทะลุถึงกันจะได้โครงสร้างของช้างแบบหยาบๆ 2. ใช้สิ่วแบน เก็บรอยหยาบและลบเหลี่ยม ลบมุมทุกส่วน 3. นำมาเกาโดยใช้เตาเหลาในการเก็บรายละเอียดของชิ้นงานให้เรียบเนียนยิ่งขึ้น ส่วนตามซอกต่างๆ เช่น ขา หู ตา งวง และเท้า ที่เตาเหลาเข้าไม่ถึง ใช้มีดเหลาด้ามงอในการเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง 4. วาดลายเส้นขนด้วยสีเมจิกตามส่วนต่างๆ บนตัวช้าง เช่น หัว หู งวง ขา และหาง จากนั้นใช้สิ่วร่องกลม แกะไปตามรอยสีเมจิก จะเกิดเป็นรอยเส้นขน 5. ใช้สว่านเจาะรูข้างงวงเพื่อใส่งา 6. นำไปอบหรือวางไว้ในแดดที่จัดประมาณ 7 วัน เพื่อให้ไม้แห้งสนิทไม่มีรอยแตก 7. ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 60 80 200 และ 240 เพื่อให้เกิดความเรียบเนียน 8. นำชิ้นงานที่ขัดแล้วมาลงแว็กขาว ซึ่งผสมกับสี TOA วานิช สีดำ T8500 จากนั้นนำมาขัดอีกครั้งหนึ่งด้วยขี้ผึ้งดีน่าให้ขึ้นเงา 9. ถ้าต้องการให้มีความเข้มตามรอยเส้นขน เช่น ที่แผงคอ ใบหู หรือตามเท้าและหาง ให้ลงด้วยสีเชฟโก้สีดำทับอีกครั้ง 10. งานที่ขัดและลงสีแล้วจะทิ้งไว้ประมาณ 2 วัน เพื่อให้แว็กแห้งสนิท หลังจากนั้นนำมาปัดด้วยเครื่องปัดเพื่อให้ขึ้นเงาในขั้นตอนสุดท้ายก่อนนำออกจำหน่าย หลังจากการผลิตแล้ว ได้นำสินค้าไม้แกะสลักออกจำหน่ายณลานค้าชุมชน ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ นอกจากนี้ยังได้ผลิตเพื่อจำหน่ายในลักษณะขายส่ง ให้กับลูกค้าที่ได้สั่งซื้อ เช่น ที่บ้านถวายจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดต่างๆ ทั่วภาคเหนือและภาคกลาง